ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมเฮียบีบ้าบอลเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะก็เป็นบทวิเคราะห์บอลประจำวันอาทิตย์ที่ 28 มิถุนายน พ.ศ. 2563 นั่นเองนะครับผมวันนี้นะผมจะคัดไม่เน้นๆ3คู่นะซึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปฟังบทวิเคราะห์บอลประจำวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยเหมือนเช่นเคยนะสำหรับใครที่หาเว็บดูตารางบอลไปมาคู่ต่างๆหรือผลบอลสดๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับผมที่ www.rakaball.net นะและสำหรับใครที่ชอบความตื่นเต้นเร้าใจผมก็มีเว็บกีฬาที่มีความน่าเชื่อถือมาแนะนำให้ซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยว่าพวกเขามีโปรโมชั่นพิเศษมากมายกันเลยทีเดียวโอเคฮะงั้นเราไปเริ่มฟังบทวิเคราะห์บอลประจำวันนี้กันเลยดีกว่านะครับไปเริ่มที่คู่แรกกันเลยดีกว่านะครับผมเป็นทางด้านของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองนะฮะเป็นทางด้านของวัตฟอร์ดนะฮะจะดวลกับทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันนะซึ่งคู่นี้นะจะเตะกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับผมเวลาก็กำลังดีนะฮะเราไปดูสถิติของทั้ง2ทีมกันเลยดีกว่านะครับผมสถิติ 5 นัดหลังสุดของด้านเจ้าบ้านอย่างวัตฟอร์ดนะสามารถชนะมาได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเสมอ1นัดและหลุดแพ้ไปถึง3นัดเลยทีเดียวซึ่งนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะบุกไปแพ้กับทางด้านของเบอร์ลี่มาด้วยสกอร์1-0อีกด้วยนะครับผมส่วนด้านของทีมเยือนอย่างเซาท์แฮมป์ตันนะสถิติ 5 นัดหลังสุดนะก็ถือว่าทำฟอร์มได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะเขาสามารถชนะมาได้2นัดนะและหลุดแพ้ไปถึง3นัดเลยทีเดียวซึ่งนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะเปิดบ้านแพ้กับทางด้านของอาร์เซนอลไปด้วยสกอร์2-0อีกด้วยนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยเซาท์แฮมป์ตันพวกเขาจะต้องบุกไปเจอทางด้านของวัตฟอร์ดนะที่เทียบฟอร์มดูแล้วนะครับผม ก็เป็นทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันที่สามารถทำผลงานได้ดีกว่าอยู่นิดหน่อยนั่นเองนะครับผมส่วนถ้าว่าจากสถิติการเจอกันของ2ทีมนี้ใน5นัดหลังสุดเนี่ยเป็นด้านของเซาท์แฮมป์ตันที่สามารถทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ถึงแม้ว่าวัตฟอร์ดพวกเขาจะได้เล่นในถิ่นนะฮะแต่ด้วยฟอร์มการเจอกันที่ดีกว่าของทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยผมเชื่อว่าเซาท์แฮมป์ตันจะต้องสามารถบุกไปคว้าชัยมาได้อย่างแน่นอนนะครับผมสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะเซาท์แฮมป์ตันบุกเฉือนชนะวัตฟอร์ด2-1นั่นเองนะครับในเกมนี้งั้นเราไปต่อที่คู่ที่2กันเลยดีกว่านะครับผมเป็นฟุตบอล FA คัพนั่นเองนะฮะเป็นทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะจะดวลกับทางด้านของอาร์เซนอลนั่นเองนะครับผมซึ่งคู่นี้นะจะเตะในเวลา 1 ทุ่มตรงนั่นเองนะครับเราไปดูสถิติของทั้ง2ทีมกันเลยดีกว่านะฮะสถิติ 5 นัดหลังสุดของนั่นเจ้าบ้านอย่างเชฟฟิลด์นะฮะพวกเขาสามารถชนะมาได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองเสมอไป2นัดและหลุดแพ้ไป2นัดนั่นเองนะซึ่งฟอร์มโดยรวมในช่วงหลังถือว่าทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะเขาไม่สามารถชนะใครมาติดต่อกัน3นัดแล้วนะครับผมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปแพ้กับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาด้วยสกอร์3-0อีกด้วยนะส่วนทางด้านของทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลนะสถิติ5นัดหลังสุดนะก็อยู่ในเกณฑ์ที่กลางๆนะไม่ดีและก็ไม่แย่นั่นเองนะสามารถชนะมาได้3นัดนะหลุดแพ้ไป2นัดนั่นเองนะครับผมซึ่งนัดล่าสุดเนี่ยก็ สามารถบุกไปเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันมาได้ด้วยสกอร์2-0นะซึ่งเกมนี้พวกเขาต้องบุกไปเจอทางด้านของเชฟฟิลด์นะที่เทียบฟอร์มโดยรวมในช่วงหลังเนี่ยเป็นด้านของอาร์เซนอลที่สามารถทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับผมส่วนทว่าจากสถิติการเจอกันของ2ทีมนี้นะก็สูสีกันมากเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งเกมนี้นะถึงแม้ว่าอาร์เซนอลจะได้เล่นนอกบ้านนะแต่ ด้วยฟอร์มที่ดีของนัดล่าสุดที่ผ่านมานะผมเชื่อว่าอาร์เซนอลจะต้องสามารถบุกไปคว้าชัยมาได้อย่างแน่นอนนะครับผมสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะอาร์เซนอลบุกชนะเชฟฟิลด์นั้น1-0นั่นเองนะครับในเกมนี้งั้นเราไปต่อที่คู่สุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับผมเป็นทางด้านของนิวคาสเซิลนะจะดวลกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะซึ่งคู่นี้นะจะเตะในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนั่นเองนะครับผมงั้นเราไปดูสถิติของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่านะฮะสถิติ5นัดหลังสุดนิวคาสเซิลนะสามารถเอาชนะมาได้3นัดนะเสมอไป2นัดเรียกได้ว่าทำฟอร์มได้ดีเลยทีเดียวนะสำหรับ5นัดหลังสุดนะซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านเจ้ากับทางด้านของแอสตันวิลล่ามาด้วยสกอร์1-1นั่นเองนะครับผมส่วนด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะสถิติ5นัดหลังสุดของเขาสามารถชนะมาได้3นัดนะและหลุดแพ้ไป2นัดนะซึ่งนัดล่าสุดนะเพิ่งจะบุกไปแพ้กับทางด้านของเชลซีมาด้วยสกอร์2-1นะซึ่งเกมนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะพวกเขาได้เล่นนอกบ้านอีกด้วยนะครับผมซึ่งเกมนี้พวกเขาต้องบุกไปเจอทางด้านของนิวคาสเซิลที่ถ้าเทียบฟอร์มดูแล้วนะนิวคาสเซิลพวกเขามีภาษีที่ดีกว่านั่นเองนะครับผมส่วนถ้าวัดจากสถิติการเจอกันของ2ทีมนี้นะเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สามารถทำได้ดีกว่านะถึงแม้ว่าด้วยฟอร์มที่ไม่ค่อยดีของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะแต่เกมนี้ดูแล้วนะไปเจอทางด้านของนิวคาสเซิลนะขอเชียร์ทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะดูดีกว่านะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าด้วย rate ราคา2ถึง 2.5 เนี่ยผมขอเชียร์ทางด้านของนิวคาสเซิลน่าจะดูดีกว่านั่นเองนะครับผมสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกเฉือนชนะนิวคาสเซิล2-1นั่นเองนะครับในเกมนี้ก็จบลงไปแล้วนะสำหรับบทวิเคราะห์บอลประจำวันนี้นะสำหรับใครท่านใดที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะคลิปนี้จัดมาเพื่อความบันเทิงนั่นเองนะครับผมก็เหมือนเช่นเคยนะสำหรับใครท่านใดที่ชอบความตื่นเต้นเร้าใจผมก็มีเว็บกีฬาที่มีความน่าเชื่อถือมาแนะนำให้ซึ่งตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายกันเลยทีเดียวอยากรู้ว่ามีความพิเศษยังไงนะก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปดูได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ